เราไป หมานี่นะ
คนที่จุดสำคัญได้นะ
อยู่หมัดเลยน้อมเสื่องเลยอ่ะมันเพลินอ่ะ
อืม
เชื่องเชื่อง
ใส่มันด้วยนะ
เดี๋ยวหาเห็บตัวเอง
เพลินอ่ะ โอ้โหดูท่าดูนวดคอ
แล้วก็ดูเขาก็
เอานวดคอ
เก็บเห็บเขากินไปในไฟความสุข
สบายไหม
เออดูดิน่ารัก
สบายเลยอ่ะโอ้โหท่าแกสุดยอดเลยว่ะ อ่ะนวดแขนนวดแขน อ่ะ
มีแอบดูด้วย
นวดแขนนวดแขนนวดแขน
เฟือง
มาเฟืองดู
เฟือง
ดูมองกล้องแล้วมาเฟือง
หลวงพ่อแล้วมา
เฟือง
แล้วมองกล้องแล้ว
เฟือง
เฟือง
เฟืองแล้วยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อย
ดูเลยชื่อก็รู้ด้วยนะยกเลย
ยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อยโอ้โหดูท่ามัน
มีความสุขจริง
ไม่เคยเห็นท่านี้เลยนะ
ๆนะ น่ารักอ่ะ เงียบเลยอ่ะดูเลย
เขานิ่งขึ้นนะ
นิ่งขึ้น
นิ่งขึ้นเขาโตขึ้น อ่ะหามีไหม
หาตัวเองมีอะไรป่ะอ่ะ
หามีไหมอ่ะทำความสะอาดตัวเองโตเป็นสาวแล้วลูก
สวยไว้ก่อนเราสวยไว้ก่อนลูก
ทำอะไรให้มันดูสวยนะอย่าให้มีกลิ่นตัวลูกเอารุ่นไหน
ต้องไปอาบน้ำ
หนูเอารุ่นไหน <laughs> เดี๋ยวซื้อให้
เราโลชั่น
เอาโลชั่นแบบไหนนี่มาเฟืองนี่ใช้เปล่าวะฉันก็มองไม่เห็นมัน
มันจะเหมือนมีอยู่ตัวจะจับให้เขาอยู่
เนี่ยมาเฟืองเนี่ยอันเนี้ยนี่ไง
เขายัง ไม่ให้จับ
เอาเลยหยิบเลยมาเฟือง
น่าจะใช่
เนี่ยหยิบกินเลยเนี่ย
ใช่ไหม ของตัวเองอ่ะน่าจะใช่จริงเนี่ย
เห็นปะล่ะน่ะ นั่นน่ะเอาหยิบเลยนั่นน่ะ
อยู่ตัวมัน
หยิบสิ หยิบเดี๋ยวมันเข้าท้องเข้าพุงทำให้พุงไม่สวย
อะไร
นั่นไง
เนี่ยพระอาจารย์อะไรเนี่ย
จับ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 
เนี่ยพระอาจารย์อะไรมันเนี่ย
ไม่
ใช่เห็บป่ะฮะ
ไม่ใช่อะไรมัน
เฟดอะไร
ดูนาน
โอ้โหดูท่า
นานด้วยนะพลอยมันมีนานด้วยนะ
มีแบบลีลา
มีเห็นไหม แล้วไม่กลัวด้วย
ต้นข้าวเธออย่าทำแรงแล้วก็จะตกใจ
เขาจะเปลี่ยน
นั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิเพชรลูกขัดสมาธิเพชรอ่ะ ขัดสมาธิเพชรลูก
เขาเหมือนเขาฟ้องอะไรเขาบอกอะไรนะ
จ้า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 
เขาคุยด้วย
อ๋ออยากได้โอเคโอเค
ลิปมัน
ลิปสติกสีอะไรจ้าหนูเดี๋ยวจัดไปนะจ้าเดี๋ยวยายหมวยมาก่อนยายหมวยตอนนี้กำลังเซลล์ 50% take off ซื้อตอนนี้ ลดแหลกแจกแถมนะส่งทางไปรษณีย์ด่วนไม่เสียค่าไม่ชำระไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ <laughs> สนใจไหมคะ
คุยใหญ่เลย
มีกันแดดด้วยนะ <laughs> ดูมันจับมือเอาไหมล่ะ
คุยใหญ่เลย
ฮะคุยรู้เรื่องเหรอฮะ เธออยากได้ชุดแบบไหนเดี๋ยวฉันออกแบบให้นะ ทำขัดสมาธิเพชรก่อนขัดสมาธิเพชรโอเคขัดสมาธิเพชรโอเคโอเคทำสมาธิทำสมาธิ
ทำได้ไหม
โอเคนั่นน่ะถูกต้องถูกต้องสวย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 
เก่งว่ะเอาเก่งอ่ะเก่งเราทำเนี่ย
หายใจเข้ารู้ ดูลมหายใจตั้งแต่จมูกไปถึงท้องหายใจด้วยกระบังลม
น้องชายค่อยๆเดี๋ยวตื่น น้องชายนั่นดีเดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยวเขาตื่นน้องชาย
ใจเบาๆใจเบาๆ
เบาๆนั่งเบาๆ
อ๋อ
เขาตื่นเขาตื่น
ให้ลมหายใจผ่านสมองทะลุ
โอ้หาอะไรให้ น่ารักอ่ะ เหนื่อยแล้วเราได้พักเขาเหนื่อยไง
เหนื่อย
เหนื่อยเล่นเหนื่อย
มันเหนื่อย นอนนะลูกนอนนอนนะลูกนอนนอนนะลูกจ้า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 โอ้เอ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 หลับซะนะนอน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 โอ้นอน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 สปาสปาเมื่อยแขนนะสปา
คนต้นไม้เยอะอ๋อ
สปามือ สปามือสบา
ดูขาดูขาเขาก็ดิก
ย นุ่มตอนอันนะดูขากระดิกก็ดูขากระดิกซะก่อนโอ้โหสบายสบาย
ดูขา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 ก็ติดโอ้นั่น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 โอ้โห สบาย
อ่าฮะเหมือนจะคลอดลูกเลยเหรอ
ผ่อนเมื่อยอะเนาะ
พี่ชัยว่าเหรอโอ้โหเดี๋ยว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 จัดไปเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอืมหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยหนูวิ่งตั้งหลายชั่วโมงแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเครู้ว่าหนูเหนื่อยโอ้โหนอนหนูนมเริ่มบอกแตกพานแล้วหัวนมขึ้นแล้ว
วิชัยได้โดนวิชัยโดนวิชัยโดน
กี่ขวบแล้วเนี่ย เอายกทรงมาใส่ไหม ฮะเอายกทรงมาใส่ไหม มันก็กูงงคุยอะไรกับกู
อืมอืม
สบายไหม สบาย
โอ้ไม่เคยเลยสิคนปล่อยมือเลยอะ
เบาสบา
ปล่อยมือปล่อยขาด้วยมือปล่อยเลยอะพี่ชัย
ย นิ่มสบาย หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายคิ้ว ผ่อนคลายตา ผ่อนคลายจมูก
พรไม่แน่ อาจจะหลับนะเชื่อมันไหมล่ะ
สบา
อาจจะหลับนะ
ย นุ่ม เหมือนนอนอยู่บนสายน้ำ
อืม
ลำตัวกลืนไปพื้นดิน กับตัวเราอยู่ในตัวเดียวกัน นิ่งสบาย เหมือนมีลูกเป็ดอยู่ในท้อง หายใจเข้า ลูกเป็ดกำลังคลื
นี่ทำมือก่อนแล้วโอ้สวยดูดิ
่นลงคลื่นลงโต้อย่างสบา
ชอบชอบชอบอ่ะ
แล้วก็คลอด
ย
ชอบอ่ะ
ผ่อนคลายหู ผ่อนคลายสมอง ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายมือ ผ่อนคลายนิ้วมือ ผ่อนคลายนิ้วเท้า
นุ่มเลยอ่ะ
ผ่อนคลายหลัง ผ่อนคลายสะโพก หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ นิ่งสบาย สัมผัสธรรมชาติกับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน นุ่มสบาย ผ่อนคลายเท้า ผ่อนคลายสะโพ
โอ้
ก
โห
โอ้ผ่อนคลายหลัง
เจ็บ โอ้โหอะไรไม่รู้
สบา
เหมือนจะหลับพรเหมือนจะหลับเหมือนจะหลับเหมือนเหนื่อยมากเลย
ย อ่ะ คอดิ
อืม
นวดไหล่ ผ่อนคลายหัวไหล่
อืม
ผ่อนคลายสันหลัง ผ่อนคลายสะบักไหล่มันสบายเวลานั้น
อ้าวเงียบเลยอ่ะ
โอ้ดีไหมลูกดีเนาะโอ้ยคราวนี้แกตายแล้วติดนวดแล้ว
อิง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 เลยอ่ะติดนวดแล้วทีเนี้ย
ติดนวดแล้ว
อิงอิงแล้วอ่ะชอบอ่ะ
สบาย โอ้โห สปาลิง
โอ้ชอบชอบอะพร
อือหือนวดเท้า
ไม่หนีเลยอ่ะ